ผลการเลือกตั้งซ่อมนายกองค์การบริหารราชการส่วนจังหวัดหรืออบจ.ราชบุรีเมื่อวานเนี่ยเป็น ประเด็นที่มีการพูดคุยกันต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นะครับเมื่อ ปรากฏว่าแชมป์เก่าคุณ กำนันตุ้ยนะครับหรือนายวิวัฒน์ นิติกาญจนานะครับชนะคู่แข่งจากพรรค ก้าวไกลเดิมหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณชัยรัตน์ ศักดิ์อิสริยพงศ์นะครับ คุณวิวัฒน์ได้คะแนนไปทั้งหมดผู้ชนะเนี่ยนะฮะ สองแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนมากกว่าเดิมสามร้อย กว่าคะแนนนะฮะ แต่คุณชัยรัตน์ผู้แพ้เนี่ยนะครับ คือได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน สามร้อยห้าสิบสาม คะแนนนะครับแพ้กันเกือบจะ เจ็ดหมื่น คะแนน แต่ว่าคะแนนก็เพิ่มขึ้นของทั้งสองฝ่ายนั่นแหละแต่คุณวิวัฒน์อาจจะเพิ่มน้อยหน่อยหลักร้อยแต่ว่า คุณชัยรัตน์เนี่ยบอกคะแนนก็เพิ่มมาเกือบเท่าตัว แต่เอาล่ะเพิ่มมากเพิ่มน้อยเขาก็จะนับกันที่คนได้คะแนนสูงสุดนะจะสูงกว่าแค่หนึ่งคะแนนสองคะแนนในทางการเมืองมันก็คือชนะนะนะครับ เพราะว่าผู้ชนะมีคนเดียวนะครับ แต่ประเด็นที่น่าพิจารณาก็คือว่าการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยพรรค ประชาชนหรือก้าวไกลเดิมเอาจริงเอาจังมากเพราะว่านี่เป็นประการประกาศส่งในนามพรรคเป็นมติพรรค นะครับอดีตหัวหน้าพรรคทั้งคุณธนาธรคุณ พิธานะครับแกนนำคนสำคัญหรือแม้กระทั่งหัวหน้าคนปัจจุบันเนี่ยนะครับคุณเท้งเนี่ยนะครับลง ไปปราศัยแทบจะ แท็กทีมกันไปเลยนะครับไปทั้งคณะใหญ่ชุดเล็กต่อเนื่องมากคือหมายมั่นปั้นมือว่ายังไงก็ต้องชนะ แต่สุดท้ายก็แพ้แล้วก็ค่อนข้างจะแพ้เยอะนะครับ เจ็ดหมื่น กว่าคะแนน ซึ่งก็อาจจะโพลเนี่ยยังบางสำนักยังบอกว่าคุณชัยรัตน์จากพรรคประชาชนเนี่ยมีโอกาสชนะมากกว่าด้วยซ้ำไป โอเค วงในเราไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอะไรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ กระแส ที่มีการ พูดกันว่าเอ๊ะบางพรรคจ่ายสองร้อยผู้สมัครบางคนจ่ายสองร้อย คนไม่อยากเปลี่ยนหรือเปล่าหรือทำนองนั้นนะครับบางคนพอใจเงินสองร้อยเลยบอกว่ากันไปแต่ว่า เราจะดูเรื่องนี้อย่างไรเนี่ย ผมคิดว่าคงต้องเปรียบเทียบคนในพื้นที่คงทราบดีนะครับว่าคู่แข่งอย่างคุณชัยรัตน์จากพรรคประชาชนกับ เจ้าของตำแหน่งเดิมคือกำนันตุ้ยเนี่ยหรือนายวิวัฒน์เนี่ยนะครับ ความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์หรือแม้กระทั่ง การทำงานที่ยาวนานในพื้นที่เนี่ยผมว่าตัวแปรมัน เยอะแยะมากมายนะครับเพียงแต่ที่น่าเป็นประเด็นก็คือว่ามีคน วิเคราะห์กันว่าถ้าผู้มาใช้สิทธิ์เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสจะเป็นของ ตัวแทนจากพรรคประชาชน คือคุณชัยรัตน์ แต่ว่า ปรากฏว่าคนมาใช้สิทธิ์รอบนี้ก็ เยอะพอสมควรนะครับ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าแต่ว่าคะแนนยังแพ้อยู่ เจ็ดหมื่น กว่าคะแนน มันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ผมคิดว่า พรรค ประชาชนหรือก้าวไกลนี่คงต้องทำการบ้านเรื่องนี้แหละนะครับแม้น คือมองกันว่าถ้าถ้าถ้าเลือกตั้งน้อยก็หมายความว่าถ้าคนมาใช้สิทธิ์น้อยก็หมายความว่าโอกาสที่จะ บ้านใหญ่จะชนะ เพราะอิทธิพลอุปถัมภ์ยาวนานหรือแม้กระทั่ง ใช้เงินใช้ทองช่วยเนี่ย ซึ่ง พรรคประชาชนไม่ใช้อะไรทำนองนี้นะครับ มันจะแพ้แต่ว่าถ้าคะแนน มาเกินหกสิบ เนี่ยโอกาสคะแนนที่เป็นคะแนนที่ครอบงำคะแนนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงคะแนนที่ ไม่พึ่งอุปถัมภ์ใบบุญของบ้านเก่าเนี่ยมันจะมากโอกาส ของพรรคประชาชนก็จะมากขึ้นก็ ไม่แน่ใจแล้วนะฮะตรรกะกับสมมติฐานเนี่ยนะครับ เพราะผมคิดว่ายุทธวิธีของบ้านใหญ่เนี่ยนับตั้งแต่แพ้เลือกตั้งแบบถล่มทลายเนี่ย นะครับตั้งแต่การเลือกตั้งทั่วไปเมื่อ พฤษภาคมปีหกหกเนี่ยที่ก้าวไกลกวาดแล้วก็ให้บทเรียนกับบ้านใหญ่กัน ทั้งประเทศเลยแหละนะครับมีไม่กี่บ้านที่หลุดเข้ามาเนี่ยนะครับมันทำให้บ้านใหญ่เนี่ยสรุปบทเรียน การเลือกตั้งครั้งที่แล้วการเลือกตั้งระดับชาติเนี่ยทำให้บ้านใหญ่สรุปบทเรียน หนึ่งก็คืออาจจะ ชัดเจนแล้วว่าเงินไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดทั้งหมดแน่นอน นะครับการสร้างผลงานการทำงานหนักกว่าเดิมการ ลงพื้นที่ อาจจะจำเป็นกว่าหรือแม้กระทั่งการตัด การตัดกลไกหัวคะแนนเนี่ยนะครับ เอาเงินไปแจกถึงไม่ถึงหรือเปล่าหัวคะแนนหัก หัวคิวหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยแต่ว่า มันไปซื้อแบบเดิม มันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยชี้ขาดแล้วนะครับ หรือถ้าให้ก็ต้องเอาไปให้เองอ่ะหรือต้องไปสัญญาว่าจะให้แล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็เป็นวิธีการที่ไปแอบทำกัน ซึ่งมันผิดกฎหมายนะครับวิธีแบบนี้เนี่ยนะครับ แต่ มันน่าคิดว่า มันมัน มันมีการปรับตัวมีการถอดบทเรียนของบ้านใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่ราชบุรีนะ ก่อนหน้านั้นเก้าจังหวัดนายกอบจที่เลือกกันไปบางจังหวัดก็เป็นคนของ พรรคก้าวไกลในตอนนั้นนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าพรรคอาจจะไม่ได้ให้เป็นมตินะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปสั่งห้ามหรือไป ดำเนินคดีว่าคุณมาอ้างชื่อพรรคแต่ก็มีคนของพรรค ผู้ใหญ่ในพรรคไปสนับสนุนทางตรงทางอ้อมบ้างแต่ก็เป็นเรื่องของปัจเจกพรรคไม่เกี่ยวอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ก็เห็นอยู่ว่ามันก็ยังแพ้นะครับแล้วก็แพ้หลายๆจังหวัดก็แพ้ขาดนะครับจนมีคนนับสถิติว่า นี่จังหวัดที่สิบแล้วนะครับสิบต่อศูนย์อะไรก็ว่าไป ประเด็นที่น่าสนใจคือการปรับตัวของบ้านใหญ่เนี่ย มันน่าคิดนะครับโดยเฉพาะที่ ราชบุรีรอบนี้หรือแม้กระทั่งที่ปทุมธานีเมื่อสองเดือนที่แล้วแต่ก็ยังคาราคาซังอยู่เนี่ยแล้วมีการเลือกตั้งใหม่เพราะใบเหลืองเนี่ย ก็พลิกเหมือนกันนะครับจากเพื่อไทยที่มองว่าตามหลังอยู่ นะครับ โพลก็ยังตามหลังอยู่เนี่ยสุดท้ายมาพลิกชนะ อาจจะชนะไม่ขาดแต่ก็ชนะนะนะครับก็ น่าคิดว่า สูตรของการถอดบทเรียนและการปรับตัวของบ้านใหญ่ในสนามเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย ไม่ได้เกรงกลัวกระแสนิยมของพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเดิมพรรคก้าวไกลเดิมหรือพรรคประชาชนแต่อย่างใดนั่นด้านหนึ่งนะครับ สองมีการจัดการที่ ที่ มีประสิทธิภาพมากขึ้น อาจจะทั้งบนดินใต้ดินก็ว่ากันไปสามจุดแข็งอันหนึ่งที่คนอาจจะ รู้สึกว่าการทำงานที่ยาวนานการเห็นหน้าค่าตาไม่ใช่เฉพาะในช่วงที่มีการเลือกตั้ง เล่นกับกระแสเลือกตั้งแล้วก็ไปโพล ไป ฉวยใช้กระแสที่มาแรงเป็นลูกคลื่นเนี่ยแล้วก็กระโดดลงสนามโดยไม่ได้ดูที่ผ่านมาได้ทำงานอะไรแค่ไหนอย่างไรเนี่ย ชาวบ้านอาจจะประเมินตัวนี้ด้วยนะครับเพราะการเมืองกับท้องถิ่นเนี่ยมันมัน มันต้องคลุกคลีกันอยู่ตลอดเวลานะครับการพึ่งพิงอะไรก็ตามคุณจะชอบไม่ชอบอุปถัมภ์ก็ตามเนี่ยแต่วิถีวัฒนธรรมในชนบทเราเนี่ย ยังเป็นวิถีอุปถัมภ์อยู่แต่บางครั้งอุปถัมภ์กับการเอื้อทอนเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะเส้นแบ่งอาจจะบางๆแต่มองว่ามัน มันล้าหลังเลยก็ไม่ได้นะครับการแบ่งปันการเอื้อทอนกันมันก็มีมุมที่ผมคิดว่ามันเป็นบวกมันเป็นเรื่องดีมากกว่าอุปถัมภ์หรือ หรือหรือจ่ายเงินซื้อเสียงอะไรทำนองนั้นนะครับ ฉะนั้นรอบนี้ที่ท้าทายต่อก็คือถ้า กระแสเลือกตั้ง ท้องถิ่น พรรคประชาชนแพ้แบบนี้เนี่ยอาจจะส่งผลต่อการเลือกตั้งที่ พิษณุโลกอันตอนนั้นเป็นเลือกตั้งระดับสสด้วยนะครับแต่ก็ไม่ใช่เลือกตั้งทั้งประเทศนะก็ดูว่าคนไปใช้น้อยไม่ใช้สิทธิ์น้อยหรือมากอาจจะเป็นตัวแปรเนี่ยแต่ ที่น่าจับตาก็คือบทเรียนของบ้านใหญ่หรือพรรคที่เคยแพ้ที่เคยถูก พรรคก้าวไกลตบหน้าเนี่ย เขาปรับตัว แบบมีนัยสำคัญแล้วยิ่งเฉพาะคู่แข่งที่พิษโลกเนี่ย ของพรรคประชาชนเขตหมออ๋องเดิมเนี่ยเป็น เป็นคู่แข่งจากพรรคเพื่อไทยด้วย ที่มีอำนาจรัฐในปัจจุบันเนี่ย อันนี้อันนี้บอกเลยนะฮะแพ้ซ้ำๆติดกันเนี่ยไม่เป็นผลดีกับพรรคประชาชนแน่นอนนะครับ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องบอกว่าความได้เปรียบในสนามเลือกตั้งเนี่ยพรรคที่มีกระสุนพรรคที่มีอำนาจรัฐมีกลไก รัฐทั้งส่วนกลางท้องถิ่น ค้ำอยู่เนี่ยจุนเจือเนี่ยความได้เปรียบมันแน่นอนมันอาจจะขึ้นอยู่กับการจัดการ นะครับฉะนั้นโมเดลที่ราชบุรีเอ่ยที่ ปทุมธานีเอ่ยนี่อาจจะเป็นโมเดลให้บ้านใหญ่ปรับตัวในสนามเลือกตั้งใหญ่ในการเลือกตั้ง ครั้งหน้าก็เป็นไปได้นะครับจับตาความเคลื่อนไหวบ้านใหญ่เดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะครับมีประเด็นอาจจะมาแชร์กันเรื่อยๆนะครับ